เออ เหลียวเห็นเจ้าของตะไก่ผู้ผู้พากันมาแล่นอ๋อท่าโอ้ หูดีแท้สูนี่เนาะตาดีหูดีขนาดผู้มารอเลย ไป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  ไก่หัวนำความบ่ทันบัดนี้เอ้ยพากันไปว่าน้ำให้นั้นอันนั้นบ่นี่คือพากันมองกันมุมเออพากันหนองขี้ตุ่มดุดหนองขี้ตุ่มแม่นหน้าให้ใหญ่ให้ยาวน่ะโห
มา มาบ่ไปละหิวเดี๋ยวนี้นะ
มาเอากองนานนานน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีจักรแลต
ไป
อืม
ไปหากินก่อน เกลือมัน
นี่เนาะควายโคมอีกเลย
ขึ้นมันแล้ว
ผู้สิไปขึ้นนะได้
มันก็บ่ไปพุ่น
มาแลกขึ้นมาคือเก้า อืม ฮะนะฮะนะ ฮะนะ อืม ลีกรถนะแม่ ฮะ
เจรถไปเอามา มีเป็นรถเหยียบหัวมันเนี่ย
อืม เฮ้ยตะเวนก็ได้พอดีงามเลย เบิกตะเวนก็พอดีงามเลยกับกล่องว่ะ เอาแล่นน้ำเจ้าของสู่โลบขึ้นรูปลงนี่แหละ เช้าเร่เช้าเร่เช้าเร่ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะเอา อู้ลบไปลบมาอยู่นี่แหละ เอาเอาพากันเอา ฮะ จักเว้าไปสั่ง มามามาอุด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  อุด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 โอ้ยแล่นผ่านกองหมดเลยนะ เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆลงไปตักน้ำก่อนนี่ เอาถังก่อน อย่ามาดูดกันได้ แป๊บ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 อืม แป๊บแป๊บ โอ้ดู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  อู้ปากันแล่นออกไปข้างนอกเลยมันนี่ เปิดประตูให้ออกไปนะ พากันออกไปหากินข้างนอกได้บัดนี้ออกนอกหัวแล้วงัวควายมันไปอยู่ไกลแล้วพากันออกไปจักหน่อยก็ลบเข้ามาอีกเด้อฮ่าๆๆแล่นลบเข้ามาอีกแหละ เอ้าพากันแล่นอู้ลบไปลบมาอยู่นี่แหละบัดนี้ เออ สองจิตสองใจอยู่ทั้งอยากออกทั้งอยากกันมานำเจ้าของแน่ อืม แล่นสนั่นอยู่เลย ยังบ่ทันลงไปตักฮอดน้ำ โอ้ยอื้อ ตักน้ำก่อน อย่ามาซุกคนลงน้ำได้หมวย เออ เออหูอยู่นะเอ อืมไปลีกลีก ลีกทาง โอ้ย โอ้ยลีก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 นักนี่อีด่างลีก ไปลีกลีก อย่ามาดุดกัน บ้างอือ อืมเทน้ำก่อน ให้ไผสิไปหูไก่เหล็ก โคกกวบอยู่โคกกวบอยู่พ่อใหญ่เอ้ยเบิ่งแน่ อืมทางนี้ก็เล่นอู้ลบไปลบมาอยู่นี่เลย เอามาเถิกหลำ อืม บ่เห็นแล่นกลับไปน้ำหมู่อีกบาดนี้เอ้า เป็นวินมื้อนี้ล่ะ ถ้าตั้งแต่หึงลืมกดท้าย
เฮ้ยจมน้ำเนื้อ
อู้ <laughs> บ่ได้เบิ่งลืมกดท้าย
สมน้ำสมเนื้อ
อืม โอ้โหช็อกโกแลตลงแล้วผู้ลงอ่างเลยฮะ
มันปูดอยู่ที่ไหน
บ้าเฮาอันอะตั้งแต่หึงเลยยังบ่ได้คายออกอยู่บ่ก็แบ่งมาใส่ตัวพี่นะกว่า อืม รำอุ้มรำแบก เอาอีแหล่ไปกัดไปชังบัดนี้อยู่ผู้เดียว น้ำมาผสมให้แล่แค้นเลยฮะ โอ้ มันหลายพอแล้วน้ำในอาหอ่างในห้าง
กินไม่ละ
อ๋อ เหยียบตีนกันซะแน่
กินซ้ำนี้ก็เบ่งเลยละ
ก้อนแก่
ตีมันย้ำท้องเนาะเดี๋ยวมันท้อง
ท้องใหญ่แล้วนะเนี่ยท้องใหญ่แล้ว ใช้ได้ตรวจสอบดิท้องมันขึ้นน้อยท่าดัง หืมหืมมันท้องมันอยู่หรอ โอ้ยช็อกโกแลตเบิ่งดูตู่มันนะยอคือเบิ่งดู อู้ ยอบ่ขึ้นน้อยแน่นเด้อ
น้อยแน่นแล้วไม่ได้น้อยนั้นได้น้อยแน่นเลย
เออยอบ่ขึ้น ทดสอบดูแลแล่ แล้วยอดูแล
ทีแรกก็นักกันนะ
โอ้ยอีอีแหล่นี่อีแหล่เบากว่าช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตยอบ่ขึ้น
เออเบากว่า
เอาเอา แล่แล้วไปแล้วมา
มันหูหูรับหู หูคือพ่อมัน
ไม่ใช่บ่คำเดียว <laughs> อันนี้บ่คำเดียวนะ
เออหูเดียว
ฮะ ว่าคำเดียวนี่ โอ้ก็มีสองหำบ่บ่คำเดียว โอ้ย แล้วลืมสังเกตเนาะ มันมันบ่แม่นหำแบ่มันเป็นหำเดียว
ไปไกลทีนี้แบบกันบริยานเนี่ย
อืม สองหำ <laughs> หำเดียวแล้วมันสิเป็นมันค่ะพวกมึงฮะฮะ แข็งคักจะได้ไหนเป็นแข็งคักจะได้หาเอ้าเหยียบกระตีนกัน อืมต่ำฮดกัน แล้วเหยียบตีนกันได้เดี๋ยวนี้ เอ้า ออกได้บ่บ่เนาะบัดนี้ เอ้าเอ้า ช็อกโกแลต
เออมา มื่นเดือดอยู่เพิ่น มึงชายเพิ่นกำลังขึ้นมา
ถ้าไปแม่ขี้ตุ่ม
อ่าพอแล้วเราไปหาดูกินกำลังขึ้นมา
มาใหญ่มันบ่แม่นอันนั้นบ่
จังว่ามันได้ยินเสียงรถทามากับจักมันเลยขึ้นมา
น้ำมา หูดีแท้ เอาถูกปกติ
เอาไปมันคือติ๊ก
บ่หำเดียวหาน่ะ ฮะ เปลี่ยนกันนะเอาข้อยัดเข้าคู่ถังเอาเลย แดดของอันนี้บ่แหละหึเฮ้ยอีด่างเนาะ ใกล้เอาน้ำให้อยู่บ่
กำลังอันนั้น น้ำ
ยังยังหมดบ่นาอันลูกนะ
ยังใส่หมูไปดุดกินข้าวน้ำมันมันเลยหลุดมันเลย อันนั้นคว่ำ
เออ ดื้อซะเด้อเพิ่นฮะ
เทเข้ามัน คือคือใกล้คือใกล้
น้ำมันคือให้หลายแต่บ่ใจ บึ้นแล้วเอาแหงลงมาเนาะถ้ากันขึ้นไปเอาแหงลงมาเฮ็ดเป็นยังเว้นอยู่เนาะเล็ก ฮะ กระต่อเขาคือในหมูมันสิดุดเข้าไปบ่ มาเบิ่งความแตกต่างพี่น้อง หมูตัวนี้มันคือมีหำเดียว หมูตัวนั้นมันคือเป็นสองหำ <laughs> อันนี้ความแตกต่างกันได้นะน่ะน่ะไอ้บ่น่ะนี่มันมีหำเดียวแล้วมันหำแวงสองหำด้วยฮะตัวนี้คือกันนี่ตัวนี้คือกันอ่ะ อ่ะ ไหนมึงดู มีสองฮะคนพวกนี้เราหำเดียวยังแจ้งอยู่ <laughs> เอ้ยเคยเห็นบ่พี่น้องเป็นคือกันอยู่บ่หมูไผเป็นคือกันอยู่บ่ หืม หมูหำเดียว เมื่อเข้ามากินไม่ได้นับบ่ซะ จักแล้ว โอ้ออกไปแล้วพู คันได้ออกแล้วละยาม จะสิออกไปหากินพี่จัง หมดแล้ว อิ่มแล้วก็ฮอตคานมันก็ย่างเอ้ยอายเอ้ยอาย <laughs> อีดังอีดังสุดท้ายหมู่อยู่ตลอดเลยล้างอ่างอยู่ตลอดสาว แร่เช้าแร่เช้าแร่เช้าแร่ สาวแหล่เขาออกไปบ่ได้ช็อกโกแลตไปแล้วบ่เล็ก ไอ้ป้ามาแล้ว มาแล้ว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  อุ๊ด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  มาแล้วแม่แล่เขาไปมาแล้วนี่ มาเร็ว เออมาเร็วเร็วเร็ว เร็วเข้าไปเมื่อแหละ เออนั่นละเมาตะกินละบ่ฮู้มืออ่ะมาแล้วเร็ว สิพาไปนี่มานี่มานี่ มาเร็ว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  มาพี่ อยู่พี่ อีแล่ โว้ย